Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca.
ดีอุ้ย ไหลโคตรดีครับ แก้วเลย แก้วดีครับโอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิง น้องๆ หนูๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรนำไปทำตาม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ
สวัสดีจิกโกเชื้อสายพีจีทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอที่เกม อัญมณีผู้พิชิตยึดครองนะท่านผู้ชม เราก็พกทุนมาห้าร้อยเหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ชม เราจะจัดกันที่เบ็ดเท่าไหร่ดีวันนี้สามสิบพอจัดปุยจัดปุยดีไปครับ มาถึงก็เงียบนะครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเงียบจัง ยังไง เอ้ยยังไง โอ้ยเฮ้ยจักรจี้พอจักรจี้โอ้ยไหลปุย ไหลอีกไหม โอ้ยจัดปุย ไหลปุยดิครับ เท่าไหร่ครับเปิด เปิดแรกหกร้อยยี่สิบเจ็ด กบๆไปก่อนนะท่านผู้ชม ยังไง เอ้ยยังไง เอ้ย เงียบไปนะท่านผู้ชม ยังไง เฮ้ย โอ้ย รู้เรื่องดีครับโอ้ยไหลปุยไปอีก มีอีกไหมไหลอีกไหมโอ้โห แจ๋ว ยังไง scatter หนึ่งตัว มีไหม โอ้โหไม่มีนะ ยังไง หนึ่งตัว มาไหม ไม่มา เจ็ดร้อยสิบสองขนมกรุบกรุบอีกแล้วท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบ โอ้ยจักรจี้ พอจักรจี้ ไง ไง โอ้ยจักรจี้อีกแล้ว ไง โอ้ยมีไหลไหม โอ้ยไหลปุยยังไง ไหลปุยดีครับ ไงโอ้ยแก้ว แก้วดีครับโอ้ย รู้เรื่องยังไง แก้ว เท่าไหร่ครับดอกนี้เจ็ดร้อยสิบเอ็ดโอ้โหหวานเจี๊ยบ เอาหวานเจี๊ยบอะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย มีไหลไหมโอ้โหไหลปุย ยังไง แก้วดีครับ อุ้ย แก้ว เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม สองพันหนึ่งหกสิบเจ็ดโอ้โหเต็มคาราเบลครับดอกนี้ดูเรื่องอุ้ยยังไงมีไหลไหมโอ้โหไหลโคตรดีอุ้ย ไหลโคตรดีครับ แก้วเลย แก้วดีครับโอ้ย สวย สวย แก้วเลย แก้วดีครับ โอ้ยเท่าไหร่ครับดอกนี้ท่านผู้ชมสองพันสองโอ้โหเต็มคาราเบล หวานเจี๊ยบ เอาหวานเจี๊ยบอ่ะอุ้ยยังไง มีไหลไหมครับดอกนี้โอ้ยไหลปุย ไง ไหลปุยดีครับ ไหลปุย แก้วดีครับ เท่าไหร่ครับ ดอกนี้เจ็ดร้อยสามสิบห้า กบกบอีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้เราก็เอาแค่นี้พอดีฝ่าครับเอาหอมปากหอมคอพอท่านผู้ชม ลาไปก่อนนะครับ หวานเจี๊ยบ